กินแซ่บกินสวบอื้อหือแซ่บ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 แล้ว
เผ็ดมากจ้ะ เดี๋ยวขอพักยกไปกินน้ำแป๊บหนึ่งก่อนเด้อพี่น้อง แซ่บหลายพริกสิบห้าหน่วย เผ็ดหลายโควิดคือสิบ่มาไกลละ
กดแล้วนะ เอายังหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ เอาละจ้า กินเลย รออะไร กินจ้ะ
สวัสดีค่ะ จุงกะไม่เอาบางปะโอนกรุบกรุบเนียเจียเอาสนกสุขสบายเนาะจ้า สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกคนนะคะ พบกับช่องสาวตาพาแซ่บ in France อยู่ฝรั่งเศสด้วยจ้ะเด้อวันนี้สาวตามีน้องแดงจ้าน้องแดงมาช่วย <laughs> ไม่ช่วย มาช่วยสร้างสีสันแห่งความแซ่บด้วยกันนะเนาะ มีแต่แนวแซ่บๆด้วยจ้ะเด้อเพื่อนๆจ๋าส้มตำปลาร้า ลาบเห็ด แจ่วมะเขือเทศข้าวเหนียว ข้าวปุ้นผัก ก็มีใบบัวบกเนี่ยน้องแดงเขาเพาะเองนะนะคะใบบัวบกเนี่ยเขาแบ่งมาให้สาวตาสองกอนะสาวตาเอาไปลงดินน่ะ เอาไปลงกระถาง โอ้โหได้กินตลอดเลยจ้าอันนี้อักติโชจ้าเอาเลยจ้าอันนี้ก็คืออะไรนะกระเจี๊ยบจ้ากระเจี๊ยบนะคะแล้วก็มีลูกชิ้นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเนื้อนึ่งแล้วก็แคบหมูนะจ้ามามาจ้าแซ่บๆสวบสวบ
มะเขือลาว
พี่ตาเรามาชนน้ำองุ่นกันเพื่อความแซ่บค่ะ น้ำองุ่นดองจ้า อืมกระตุ้นความแซ่บด้วยจ้าเด้อ อ้าวจัดเลยค่ะน้องแดง เอาอันไหนก่อนบอกพี่มา เดี๋ยวจัดให้
แดงขอกินขนมจีน กับ ส้มตำก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปลาบเห็ดแล้วก็แจ่วจ้ะ แซ่บๆสวบๆดู
กินจัดไป
เอาละเด้อ
โอ้
สับๆๆๆแล้วเด้อ
แซ่บๆสวบๆมาจ้าทุกคนมาแซ่บกับสาวตากับสาวแดงเด้อจ้าเด้อสาวเมืองตากเด้อจ้าเสียงอาจจะเบาหน่อยเด้อเพราะว่าวันนี้ไม่ได้สาวตาไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ ผักเยอะมากเลยโอ้โห
เผ็ดมาก
เผ็ดมากเหรอน้อง
อืมเผ็ดมากเผ็ดหลายเผ็ดแซ่บ
ไปกิน บ่ต้องเว้าหลายละบ่ต้องเว้าหยังหลายละ อืม เผ็ดจริงๆเหรอน้องปกติน้องกินเผ็ดไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อืม อืม
อืม อุ้ยพี่ตาน้ำตา <laughs> น้ำลายแตก รอน้องทั้งวันไม่กินข้าวเที่ยงนะนี่ เพื่อน้องโดยเฉพาะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า เชง อะไรนะ
แคบหมู
เคียบหมู สูตรสาวตาพาแซบ
เอามาให้เยอะอย่างนี้
ลูกชิ้นเนื้อ
ยังไม่ติดตาม
เฮ้ย เฮ้ยกิน
เสียดายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกินกิน
กินแซบกินซวบอือหือ
แซ่บแซ่บสวบสวบลับลับแล้ว
อืม อืม อ๋อ
แซ่บเนาะ
เบิร์ดคำสิว่าว
อืม แซ่บหลาย
อันนี้ แจ่วมะเขือเทศด้วยจ้ะ ใส่ปลาแดก อืม น้องเด้งเลย
อืม แคบหมูจ้ะแคบหมูพี่ตาเฮ็ดเองแซ่บกรอบฟังเสียงเด้อ พุ่นอ่ะอุ้ย
ปุ่นอ่ะโอ้ย
กรอบหลายกรอบแห้ง
อืมกรอบลาย
อืม
น้องแดงคนคนสาวตากเนาะ
สาวตากจ้ะพ่อเป็นคนจังหวัดตากแม่เป็นคนโคราชจ้า
พานะถึงว่าว่าวอีสานได้
โคราชแมนโคราชบ้านเองนี่นะ
อืม
อืม
อืม เคยกินย่างดิบ
อืม
ๆชิมดู มีประโยชน์มากมายกระเจี๊ยบดิบเนี่ย อืม
อร่อยจ้ะ ลื่นๆเนาะ
อืม ลื่นๆแต่มีประโยชน์นะกินดิบๆบอกไว้เลย
เดี๋ยว
อืม
แซ่บเนาะ
ลาบเห็ดกระแซบเด้อจ้าพี่น้องจ้าปรึ๊ด ฮ่า
เอา
ลาบเห็ดจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อือหือ
มาเด้อจ้าพี่น้องลาบเห็ดสาวตาผ้าแซ่บแซ่บๆจ้า
ใส่ปลาทูด้วยนะ
อืมแซ่บคักแซ่บคัก
ข้าวเหนียว
อืม
บ่ได้ใส่ติ๊บ กิน ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นเนื้อ แก้เผ็ด อือหือ
แซ่บอ่ะ กินยังก็สั่งเลยนะ
อืม เนี่ย ถ้ามันเผ็ดมาก มันช่วยเคลือบกระเพาะได้นะ
อ๋อเหรอ
จริงๆ อืม เบิร์ดคำสิบ้าจ้า น้องจ๋า
เอาเลยพี่น้อง
มา
ไม่เป็นไร
มาเด้อ อืม ลูกชิ้นปลานะ แก้เผ็ด อืม อืม
กินนี่
อืม
อาชิชุ
แยกออกเป็นใบแล้วกิน หัวปลีชัดๆน้องเอ้ย
กินกับแลบเลยมั้ย กินกับแลบมันบ่
อืม กับแลบกับส้มตำ อักติโชจ้ะทุกคน นี่ มีประโยชน์มากมายด้วยจ้ะเด้อ <laughs> อืม
อืมแม่นเนาะคือว่าปีจ้ะ
เหมือนหัวปีมาก
แซ่บ
อืม อืม อันนี้ก็แก้เผ็ดได้นะน้อง
แม่น
อืม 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 วิ่ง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 
ขอบคุณค่ะ
<laughs> จ้า
แซ่บ
สาวตาไม่ได้กินข้าวคนเดียวเด้อวันนี้ <laughs> กินส้มตำกับน้องรัก สุดที่รักน้องที่พาไปหาเห็ดนี่แหละ ที่เอามาทำลาบเห็ดนี่เลยจ้า อยู่นี่ <laughs> บ่อยู่ไก่เด้อจ้า อืม อืม ดู เนี่ย
แกช้ำไหนอะ
ใบบัวบก
คิดถึงไอ้เมย์มันเลยเนาะแกช้ำไหน
อืม น้องแดงเขาก็ให้มานะ เง่าอ่ะ เง่าของต้นมันอ่ะ น้องเขาขุดมาให้
เงินเยอะออกเยอะใช่ไหม
เง่าเดียว โอ้โห เอามาลงในกระถางนะคะ ทุกคน กระถางแบบโฟมน่ะ โฟมอ่ะ มันขึ้นแบบว่าพรึบพรึบไปเห็นแล้วใช่ไหมแดงวันนั้นอือหือ
อืม
หน้าร้อนนะ ตัดกินไม่ทันเลยเนี่ย หน้าหนาวมันจะตาย แต่ไม่คงไม่ตายนะคะ
ไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวขึ้นมา
เง่ามันยังอยู่ อืม
เดี๋ยวขึ้นมา
โอ้เหรอล่ะ
แซ่บเนาะ
ส้มตำ
อืม
อืม กินให้อิ่มนะน้อง พี่ตาจัดให้น้องอยากกิน
แม่น
ลูกชิ้น จักหน่อยอีกบ่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย เอาน้ำ เอาน้ำ กับข้าวปุ้นนี่ไหม
เอาน้ำไว้นั่นแหละเดี๋ยวสิสดน้องน้ำ
อยากที่ซอดบอก
แม่นค่ะเพื่อน
อืม โอ้ล่ะล่ะ <laughs> เผ็ดมาก เพราะพี่ตาคนกินเผ็ดเด้
ไล่ ไล่หวัดอย่างดี
เออ
โควิดคือสิหายบัดนี้แหละ
เนาะอืม
เผ็ดมากเผ็ดมาก แม่นพี่ตาตำพริกใส่สิบห้าหน่วย
อืม
สิบห้าหน่วยเบิ่งแม่สองหน่วยนี่สิบห้าหน่วยเบิ่งพี่น้องเผ็ดหลาย
สาวตากสาวสาวตากพูดสำเนียงนี้เหรอหน่วย
อืม
<laughs> อืม
เผ็ดมากจ้ะเดี๋ยวขอพักยกไปกินน้ำแป๊บหนึ่งก่อนเด้อพี่น้องแซ่บหลายพริกสิบห้าหน่วยเผ็ดหลายโควิดคือสิบ่มาไกลละ
<laughs> น้องแดง
<laughs> อย่าลืมอย่าลืมติดตามคลิปพี่ตาผาสาวตาพาแซ่บเด้อจ้าเด้อ
กดไลค์
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีนะคะทุกคน สาวตาก็ขอกินกับเพื่อน <laughs> น้องไม่ไหวแล้วบอกเผ็ดมากเผ็ดมากเลย
จะใส่
ไหน
จะจำพริก
เผ็ดให้ดูสิ
เผ็ดมากจะ
ถ้าเผ็ดให้ดูดิเป็นไงวะ
จะเอ่ม
อืม
น้ำมูกจะไหลแล้วจะเช็ดก็อายท่านผู้ชมเนาะ
อืม นั่นไง
แซ่บ <laughs> อ่ะกินรส
กินด้วย ว่าสนใจดอกอืมน้องหัวปลีฝรั่งอืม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 
แซ่บแซ่บเอาไหมเอาไหม
กิน
กินเด้อกินเด้อ
ทั้งโรคเบาหวานทั้งความดันมันช่วยได้หมดเลยนะกินสดๆได้ยิ่งดีนะบอกไปเลยนะ
อืม
อืมกิน
กินไหมไม่อยากกินไหม
จ้าอืมอืม
แบบมั้ย
คุณน้องค่ะ
แวะ
พี่ตาไม่รู้ว่าแกไม่ไม่ได้กินพริกเผ็ดขนาดนี้คิดว่ากินเผ็ดเหมือนพี่ตาพี่ตาถึงใส่พริกแบบว่า
เนาะ กิน
ไม่ยั้งอือหือ
สิกินเผ็ดแต่ว่าเผ็ดจังซี่มันเผ็ดหลายเด้
อืม
กินส้มตำใส่สักเจ็ดเม็ดแปดเม็ดนี่สว่าอันนี้สิบห้าเม็ดเหรอ
จริงนะ เออ เด่งไม่โม้แค่สิบห้าโอ้โห พี่ตาไม่รู้สึกอะไรเลย บอกไปเลยแหวะอืมบ๊ายบายจ้ะกดแล้วนะ เอายังหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะจะตัดออกพี่ตา เรามาชนน้ำองุ่นกันเพื่อความแซ่บอืมเอายัง พี่ตา เรามาชนน้ำองุ่นกันเพื่อความแซ่บค่ะอืมเอาเอาเลยจ้า กินเลย รออะไร กินจัดไป เอาเลยเด้อเด็กแค่บอกลาเฉยๆอืมหนึ่งสองสามอืม
ดูคลิปจบแล้วเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ให้สาวตาด้วยนะคะ